I get ideas from
Ally has been defeated.
Let's get this over with.
Onslaught.
Minions have spawned.
Ally has been defeated.
This, so you introduce a
An ally has been defeated. Legendary!
So horrible get you.
You have defeated an
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นจะเป็น zata นะครับผม มาครับ ผมก็จะมาเล่น zata นะครับผม skin เอส Steamer นะครับ สุ่มมาแล้วก็ต้องเล่นกันหน่อยนะครับผมสำหรับ zata นะ
Metropolis seems like a place full of inspiration.
ก็นะผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับลงไปก็ อ่าผมก็น่าจะขึ้น rank Commander แล้วนะอ่า คลิปนี้อาจจะลงช้าไปหน่อยนะครับผม มาครับ
Attack the enemy tower.
แล้วทำไมฝั่งนู้นเขาเลือกตัวมาแบบนี้นะ สงสัยแย่งกันเล่น mage นะครับผมฝั่งนู้นนะ หรือว่าหรือว่าตั้งใจเอาบอนนี่มาลงผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราเวทฟ้าไง ฝั่งนู้นนาคอสฟาร์มป่าว่ะ Dimension Breaker เอ้ย โอ้โห ไม่ได้ ต้นเกมเขามี punish นะครับผมนาคอสนะ ก็นะผมสำหรับ zata นะผมก็เป็น mage ที่ อ่าเป็น mage assassin นะครับผม ก็ไม่ใช่เป็น mage ที่อ่าเน้นทำ damage วงกว้างนะครับ เป็นเน้นเป็น mage เน้น burst เน้น kill นะ อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ zata นะ โย skill ไป เลือกตัวมาแบบนี้เดี๋ยวเรา เราเวลสี่ครับ เดี๋ยวเราบินแบบสวยๆเลยครับ ก็ผม skill หนึ่งของ zata ผมจะเป็นการปล่อยลมไปข้างหน้านะครับ ในแต่ว่ามันจะ combo กับท่าสองได้นะ เอาแล้วข้างล่างได้ เอ้ย เอาวะ
Enemy has been defeated.
ตัวเดียวตัวเดียว โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะซีดเหมือนกัน
Brings me good luck.
อืมไกลไปอ่ะเราไม่มี ulti นะครับผม เฮ้ยนาคอสมาปิดแล้วไว้ก่อน อ่า skill หนึ่งเป็นการปล่อยลูกลมไปข้างหน้านะผม skill สองจะเป็นการปล่อยพายุนะครับ ก็นะผมสำหรับ skill สองนะครับพายุมันจะวนกลับมาได้นะเราใช้ถ้าเราใช้ไปนะครับ เราสามารถเก็บ stack ใช้ได้สองครั้งนะครับผมแล้วตอนนี้เหมือนจะแย่งมังกรกันหรือเปล่า โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยเอ้ยแต่เราเราได้นาคอสสวย เขาออกไม่ได้นะผมเดี๋ยว ulti เรามีละเดี๋ยวเรารอวิน เดี๋ยวให้ skill สองเรามาก่อนก็ได้
Sometimes I get ideas from
สวยปล่อยเลยครับผม ulti สวย ได้สองป่ะเออได้สองสวยครับ เอาว่ะ double kill ครับผม ก็ผมสำหรับ ulti ของ zata นะผมจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะผมทิศทางที่เรากำหนดนะว่าเราจะพุ่งไปทางไหนนะ มันจะ combo กับ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับผมอ่าฮะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเวลาผมเล่นนะครับผมผมจะผมจะไม่เน้นแบบว่าบิน stack แบบว่าเล่นเวลานานนะครับผมถ้าเกิดว่าบินขึ้นก็ขึ้นเลยนะครับผมผมจะเน้น stack แบบ เดี๋ยวนะ เอาละเอาละสี่โหมันไกลไปอะ โยกกลับมาไม่ทันนะครับผม เนี่ยเวลาผมเล่นผมก็จะพุ่งไปอย่างนี้เลยนะอาจอาจจะแบบว่า จะไม่เล่น stack แบบสามสี่แล้วก็ค่อยบินไปอะไรประมาณนี้นะผมจะไม่เล่นอย่างนั้นนะครับผมชอบตกเครื่องนะเวลาเล่นอย่างนั้นนะครับผม ผมคือว่าถ้าเกิดได้จังหวะบินก็คือบินเลยนะครับคือว่า ulti ใส่เลยนะ โดนถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโดนก็คือโดนนะผมไม่ โดนก็คือตกเครื่องแค่นั้นเอง
All my fiction is drawn from real life.
นะครับ แต่ว่าถ้าผมเล่นอย่างเงี้ยผมว่าผมถนัดกว่านะ เดี๋ยวเรารอดักยอนก็ได้นะ ดูว่ายอนเขาจะเดินลงมาหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะ ผมว่าเขาน่าจะไม่กลับนะเขาต้องเคลียร์ creep อีก wave หนึ่งเพราะนะเพราะว่ามูลาดเรากลับไง
I hope I'm
นี่คือติดตัวเราแล้วก็เรียบร้อยเลยครับอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องถึงกับบินก็ได้ครับผม แค่เอาหน้าไปกระแทกก็พอนะครับ เรียบร้อยนะ เอาตัวบางมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ แรงคอนกันจริงเอ้ยเออเล่นจัดอันดับกันจริงปะเนี่ย ยังกับไม่ใช่เล่นแรงเลยอะ เลือกตัวมาแบบตามใจฉันมากเลย เอาย้อนยาวอีกรอบปะล่ะ เอาอีกรอบปะล่ะแรงนะ
Our middle lane tower is under attack.
เขาไม่กล้าแล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้นาคอสโผล่มาแล้ว
An ally has been defeated.
สกอร์ก็ยังไม่ห่างมากเท่าไหร่นะครับผม
To me, my characters are alive.
เคลียร์คลิปไปครับ
They can move and breathe.
ก็ซาต้านะผมถึงถึงเราจะมี ulti แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะบวกอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอของหน่อยนะ ไม่งั้นไม่งั้นบินไปเดี๋ยวคิวเขาไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าเขาไม่ตายเดี๋ยวเราจะตายแทนนะครับ
Our Slayer Lane tower is under attack.
Ally has been defeated.
ซาต้าก็ต้องเอาเป็น flicker มานะ เอาเอายังไงล่ะยังไงล่ะมันใกล้ไปหรือเปล่าจังหวะนี้มันใกล้ไปหรือเปล่าสวยโอ้โห ออกมาแบบนี้ไม่มีคนกันก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้แต่ว่าตรงกลางแตกว่ะ ทันปะวะ มันมีคนตีต่อทันอยู่ครับ เคลียร์ได้อยู่ครับ สวย เคลียร์กลางต่อเลยแล้วกันนะครับผม ข้างล่างเปิดขนวไปเอานาคอสยังไงเอ้ยโอ้โหตกเครื่อง กดแชร์หนีก่อน เอาล่ะเอาล่ะ โยนลมโยนเอ้ยเกิน หืมนาคอสเจ้าเหรอเอ้ยแต่ได้อยู่นะเอ้ยเกือบไปแล้วมูลาด ทำไมไม่ได้หันหน้าไปทางนู้นวะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปโยนลมไป อย่าให้เพื่อนเราป้อมนะ โอ้ไม่น่าจะเอาได้ละ เล่นสเคลียร์คลิปหมดกองละ แต่แต่ว่าข้อดีของการที่เอา damage มาเยอะมันก็สามารถเคลียร์ creep ไวนะ เคลียร์ creep ไวแล้วก็ถ้าเกิด damage มีก็เราก็จะเจ็บนะครับผม แทงเราก็จะเจ็บมากนะรับ damage มากๆนะ แต่ถ้าเขาไม่เกิดแล้วก็ เราก็จะเกมเราก็จะนำนะเราก็จะตบเขาไปเรื่อยๆเอาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วกด ulti แล้วไงประเด็นอาซิงก้า เอาปะล่ะอาซิงก้าเอาปะล่ะ เอาบินใส่เลยดิครับอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โห เราคิดว่าเราจะไม่เอาเขานะตะเกีย แต่เสียใจด้วยนะ บินไปแล้ว ยังไงก็ต้องล่วงครับ อ้าวสลิมเรา อะไรอย่างนั้นแล้วเนี่ย เดินลึกเกินไปปะเนี่ยโอ้โห
Ultimate is not ready.
มูลาดลอยบน โหแล้วการล่างทันปะเนี่ยย้อนซอยป้อมจะแตกละเรียบร้อยป้อมแตก
Your tower has been
ผมว่าแอบอยู่ในป่านะ อาจจะเอ๋สวยเรียบร้อยบินใส่เข้าไปโอ้โหไม่ต้องถึงกับต้องบินก็ได้ครับ แค่เอาหน้าไปชนก็พอนะผมสำหรับซาต้านะ ก็ถ้าผมทุกท่ามันทำ damage หมดเลยนะซาต้านะ อันนี้อันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบบิน stack แบบ ห่างๆเพื่อให้ลอยก็ได้นะจริงๆพุ่งเข้าไปแบบผมอะถ้าเกิดว่าทำได้นะ ถ้าทำได้อะมันมี damage อย่างนี้แหละมันมี damage เอาว่าล่ะเอลสูเอาว่าล่ะ มี flicker นะ แรกว่าล่ะโอ้โหเกือบตาย เกือบไปเหมือนกันนะเราตะกี้นะ เอาว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งครับผมผมก็ไล่คิวแบบอย่างต่อเนื่องนะ จับจับตัวโหดบางทีก็ต้องเล่นตึงๆหน่อยนะครับผมสำหรับซาต้านะ เอาจริงก็เป็นตัวที่ผมแบบชอบเล่นอีกตัวหนึ่งนะซาต้านะ
To me, my characters are alive. They move and breathe in their own reality.
ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดอืมตกเครื่องเฉย
Just pretends.
ได้แต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร
A storm of words!
อืม หิวกว่านี้สักหน่อยนะนาคอนะ ขั้นเขียวดีขั้นเขียวดี แต่เราเพื่อนเรามันจะไม่เอา อ็อบเจกต์เอาป้อมเอาอะไรเลยเหรอ จะให้ซาต้าเดินเกมคนเดียวเลยเหรอไม่ไหวนะ
Has not respawned. Beware of the brush.
อืม เอาดิแย่งดิแย่งดิแย่งดิโอ้โหเขามีพานิช เรียบร้อยเลยไม่ได้เลยเลย
The cat is called Mister B.
เสีย skill ฟรี
He's the first character I ever created.
เอาแล้วเพื่อนเราจะเข้าแล้วหรือเปล่าครับน้อง ฮันเลนของเรา เขาจะสวนปะวะ เขาจะสวนเลย เอาแล้วมูหลาเข้าไปแล้ว
An ally has been defeated.
Isn't so bad.
ใจเย็นๆก่อนเพื่อนๆใจเย็นก่อน เดี๋ยวมันจะมีจังหวะบินสวยๆสักทีละ โอ้เขารวมกัน เฮ้ยอยากบินว่ะ
On Slayer. Keep an eye on Zill. Equipment ability.
เนี่ยแล้วก็ไม่มีใครมาตีกับเราเลยอะ แล้วก็ต้องเสียสแต็กหนีฟรี เพราะเซ็ง ฟาร์มไป เพื่อนไม่เอาให้ทำไงได้เราตีคนเดียวก็ไม่ตายหรอก
An enemy has been defeated. An ally has
เอาจังหวะนี้บินเลยครับออกฟิกเกอร์ฟิกเกอร์แล้วก็ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด
Let's get this over with.
รู้จักนกอำมหิตหรือเปล่ารู้จักนกอำมหิตไหม เฮ้ย ผมนี่เป็นนักสตรีมเมอร์นะครับจะหนีผมได้จริงเหรอ ซาต้าบอกผมเป็นนักสตรีมเมอร์นะครับผม เอาอะไรเอาของหรือยามังกรเลือกสักตัวได้ไหม เอาคนว่ะ รอดักเลยครับอย่างเงี้ยอ่าเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยครับ
Sometimes.
ไม่น่ารอดนะเฮ้ยรอดแล้วรอดได้ไงวะ โอ้โหแรกว่ะ โหโดนโยกเจอเอลสูโยกเข้าไปหัวหมุนเลยตะกี้ เฮ้ยทันปะวะ
Retreat! Holy Dragon has been defeated.
The art role in my book.
Attack Slayer!
อืมถ้าล้วงขนาดนั้นเราไม่ได้นะ
Ready?
An ally has been defeated.
The game is not over yet.
เอายังไงซิล
Game is not over yet.
เข้าปะล่ะ
Keep an eye on Slayer.
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยเนี่ยที่ผมอยากให้เอาอ่ะแบบมากที่สุดคือ object นะครับทุกคนผมว่า อ่าเกม ROV นะเราคิวเขาได้ก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราขึ้นบ้านไม่ได้ object เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม ตัวไหนที่ damage ยังไม่ถึงก็ยังมี holy นะครับผมที่จะเพิ่ม damage ให้เราได้นะ
Role in my book.
object นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพื่อนๆเล่น ROV ก็พยายามเก็บ object กันนะครับผมถ้าอยากให้มันชนะแบบสมบูรณ์แบบนะ โอ้ตายปะเนี่ยลูก stun โอ้โหเรียบร้อยเลย combo เจอ combo เบรกแตกเข้าไปร่วงเลยนะ เออเฮ้ยเนาะ
Has been summoned.
An ally has been
การกลางเป็นเหตุสังเกตได้ เอาจังหวะนี้ Dark เราปล่อยคลื่นไปแล้วครับผม ก็ map ใหม่นะครับผมสำหรับ Dark อ่าตัวที่สองนะครับผม มันจะปล่อยคลื่นไปทางเลนที่เราเลือกนะ แล้วเดี๋ยวขอจังหวะนี้เราขอฆ่านาคอสก่อน เรียบร้อยปุ๊บเออเรียบร้อยสวยงาม มันจะปล่อยคลื่นไปข้างหน้านะครับผม แล้วมันจะทำลายอ่า creep เลนที่ฝั่งตรงข้ามมานะ แล้วได้เงินจาก creep ตรงนั้นด้วย แล้วก็เคลียร์เลนด้วย
And he's the first
ก็คือว่าเพิ่มโอกาสในการขึ้นบ้านถ้าเกิดว่าใครได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม
Brush.
ทำไมมุมมันไม่ดีวะตรงเนี้ย เสียวเหลือเกินว่ะ เอาซิวปั่นแล้วครับจังหวะนี้เรา อืม โอ้โห เอาตัวนี้ก็ได้มา จะไม่ได้สักตัว สวยงามครับผมได้เอลสูนะ สลิมสลิมมันมีหวานมันมีหวาน เก็บหวานก่อน
A storm of words.
จะเดินเข้าไปอย่างเดียวเลย
Azenka. H P is low. Infinite Slayer has
อืมถ้าเกิดคิวไปขนาดนี้แล้วยังแพ้อยู่ผมว่าไม่ใช่ละนะ
Scream.
สิบสอง
Sometimes.
สิบสองคิวอ่ะ เออลำจนไม่รู้จะลำยังไงแล้วอ่ะ เอาเอา dark ได้ปะเอาเอาคองได้ปะ
Rally! Beware of the brush. On my way.
Mister B.
โอ้มันโผล่หน้ามาแล้ว รวมรวมตัวกันหน่อยดิ เดี๋ยวเสียไปให้ฝั่งนู้นเรียบร้อยเลยนะ เอาขึ้นบ้านทีเดียวจบ ฮาเลย รีบๆตีรีบๆตี พี่นาคอสมาว่ะ หืมเราก็จะตายว่ะ ตายปะวะเนี่ย โป๊กโป๊กโป๊กยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไป สวยงาม เอาวะถือว่าไม่พลาดแต่ว่าเราต้องกลับไปการย้อนแล้วย้อนลอยล่างแล้ว เอา
Attack the enemy.
ยิงโคตรแรงอะย้อน late game อะจริงนะ
An enemy has been defeated.
I get ideas from Florentino's music.
Keep an eye on the tower. Keep an eye on the tower.
เคลียร์ไหมครับ
I'll take the middle lane.
จบยากจบเย็นจริงๆเพื่อนเราไม่เอาอะไรเลยอะ จะเห็นเห็นเห็นว่าผมคิวเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าการเดินเกมอะมันยากครับผมผมจะให้ mage ไปเดินเกมแบบเหมือน assassin เหมือน เหมือนอ่า roam อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากนะ ครับ
The cat is called Mister B.
ยิง mage โดยตัวที่เอาไว้เติม
He's the favorite character I ever created.
ไฟนะ เอาตามหลักๆเลยนะผมเติมไฟจ่าย damage นะ
Rejected!
แต่ว่าถึงถึง zata จะเป็นตัวล้วงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะล้วงเขาตายในในทีเดียวนะครับผมอันนี้ต้อง คำนึงถึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะเล่นตัวอะไรตามใจเราก็ต้อง
Lives up to the hype.
สังเกตทีมหน่อยนะครับผมว่า เขาพร้อมไหมนะครับผมเล่นได้หรือเปล่าหยิบมาอะไรเงี้ยนะ แต่เข้าใจอยู่ครับว่าแต่ละคนนะก็อยากจะมีตัวที่เล่นแตกต่างกันไปนะครับผม ไปฮิวไปฮิวไปฮิวไป เออได้ป้อมแรกแล้ว
Mister B brings me good luck.
เอาทีละป้อมเอาทีละป้อมขึ้นบ้านไม่ได้ก็เอาทีละป้อม โอ้โหวางหวานไปทั่วเลยปะเนี่ย สุดเกิน มุมซ้ายอันตรายเด้อ มุมซ้ายอันตรายเด้ออย่าเข้าไปเด้อ ตายบ่ฮู้ตัวเด้อ
A storm of words!
Clear minions in Dragon Lane. Keep an eye on the tower. Clear minions in
ก็ดีแต่คลิปนี้ไฮไลท์เต็มไปหมดเลยนะ เอาละมีคนอยู่ในป่าปะวะ
I'll take the middle lane.
ปุ๊บปั๊บขึ้นมาล้วงอีกสวยเลย
Writing isn't so bad, apart from the black and the deadlines.
เอาวะ โอ้โหยังจะยิงเช็คอีกนี่ก็เขารู้หมดเลยดิ จะแม่นไปไหนเนี่ยยิงชงยิงเช็คด้วย โคตรสุด อ๋อจังหวะนี้ยังไงบินกลับสวยดีครับ เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิดฆ่าก่อนเดี๋ยวแช่เออ สวยเดี๋ยวโดน quick scope ล่วงอีกนะครับ เดี๋ยวสู่ยิ่งแรงๆอยู่นะ ไปไปไป
No worries.
ขึ้นบ้านมันขึ้นบ้านมัน
Attack the enemy tower.
บินไปเลยครับโอ้โหเลยแมปด้วยประเด็น มันเนี่ยเออเออรอดอยู่รอดอยู่ มันเกี่ยวจะซีดอีกแล้ว ตีป้อมตีป้อม ได้ปะ ป้อมเล่นป้อมแตก เออนั่นแหละที่ต้องการนะครับ เหลือแค่ tower บน tower เดียวจบได้หรือเปล่า เขาเขาทยอยเกิดกันแล้ว หรือว่ายังไง ไปก็ได้นะ
Yeah, I need rest. Mister P.
เราถอยเพื่อนเข้าอย่างนี้ก็ไม่เอานะ
I hope my new book.
นั่นไง แล้วไปแล้วไปล่วงกันได้ยังไงนั่นทั้งคู่นั้นน่ะ โอ้โห ของจริงไปกันเป็นคู่ อีกตัวไหมเอาไปอีกตัวไหม มูลาด
Laville.
An ally has been defeated.
Sometimes.
อืม เวดี้กูด
Keep an eye on Slayer.
อยู่กับหัวหน้าซิลฮะตอนนี้
Metropolis seems like a place full of inspiration.
จังหวะนี้นาคอสโยกมาแล้ว ตีคองอย่างมั่นใจนะผมตอนนี้
Enemy
ไม่รู้ว่าเราแอบอยู่แต่ถึงเราแอบอยู่เราจะทำอะไรได้
Elsu.
เฮ้ย แหลมมันก็เสร็จดีครับ แหลมมันก็เสร็จดีครับโรมมิ่งไม่ใช่เหรอเราอะโรมมิ่งไม่ใช่เหรอ
Slayer has
ทำซีซีเยอะไม่ใช่เหรอ
Ally has been defeated.
โอ้โห
The game is not over yet.
แมนิกแมนิกทีนี้มาแมนิก
Your tower has been destroyed.
แม่นจริงแม่นจัง เอาแล้วเพื่อนโดนโอ้โห
Been defeated.
The enemy Infinite Slayer is pushing.
To me, my characters are alive.
ทยอยตายทีละตัวผมก็เริ่มหัวร้อนแล้ว จริง
They move and breathe in their own reality.
Our base tower is under attack.
เดี๋ยวเล่นไปเล่นมารูปเกมเสียอีก เคลียร์เลยช่วยกันเคลียร์เร็วช่วยกันเคลียร์คลิป หย่อนมันก็แรงเกิน
Our base tower is under attack.
โอ้ ย
Sometimes I get ideas from Florentino's music.
นี่นาคอจะทำอะไรอ่ะ เอาวามูลาดไล่วะ สวยสวยตายตายก็ตาย
I hope my new book lives up to the hype.
เล่นไป เล่นมาเกม ตามซะงั้น
Rally! Clear minions in Slayer Lane.
ไม่ได้ด้วยประเด็น เดี๋ยวช่วยตีหน่อยช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์
Mister B brings me good luck.
หืม เซนก้าน่าร่วงมาก
Attack the enemy bunny!
An enemy has been defeated.
Attack! Attack the enemy tower!
โอ้ฟิวรู้หน้าที่ลอยบนอยู่ว่ะ
All my fiction is drawn from real life.
เดี๋ยวลอยลอยลอยเอาขึ้นขึ้นไม่ได้เราก็ขึ้นบ้านอย่างเดียว เอาเอา super creep ก่อนดีกว่าเรา แต่ว่าหมดแล้วว่ะ creep เกลี้ยงละ อืม คือแบบ แหลมไม่ได้เลยนะ
An enemy has been defeated.
เอายังไงครับเพื่อนบวกกันแล้ว
An enemy has been defeated.
ให้ให้วัยรุ่นตัวตึงเขาเล่นกันไป เรียบร้อยครับผม เอาละ เอาละ
I've made it my lifetime pursuit.
เอาละ วิ่งใส่เลยแล้วกันวิ่งใส่เลยแล้วกันของจริงครับผม สวยงามครับผม ก็นะผมสำหรับ zata นะผมเล่นอ่ะผมเล่นประมาณนี้นะเพื่อนๆทุกคนนะไม่ได้เล่นแบบเก็บ stack แบบอะไรมากมายนะผมแค่นี้มัน damage มันก็ถึงอยู่แล้วนะ โอเคครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ เอาว่ะ ของจริง โอ้ยมีพีด้วยโอเคครับงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมไปแล้วครับ
Building my own world with imagination.